มาดูวัดเกตนะครับอ่า เอาเจ็ดชั้นนะครับอ่านี่การทำครั้งที่สองนะครับ สองสี่ศูนย์แปด ต่างกับอ่าสองสี่ศูนย์สี่ยังไงใช่ไหมครับคือเนื้อ สองสี่ศูนย์แปดเนี่ยเนื้อก็จะเหลืองกว่าแล้วก็มวลสารเขาจะมากกว่า ครับดูนะครับ ส่วนการยุบเนี่ย จะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่กันครับเพราะว่าห่างกันแค่สี่ปีวัดเกตนี่บรรจุกุสองครั้งนะครับ ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวบรรจุกุถึงสองครั้งมีระบุอยู่ในตำรานะครับ มีอยู่ในประวัติ เนี่ยดูเนื้อสภาพนะครับ เนื้อเขาจะออกเหลืองครับถ้า รุ่นแรกเนี่ยเนื้อจะออกขาวเนี่ยจะเทียบให้ดูนะครับว่า เนื้อพระเนี่ย ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ รุ่นแรกนี่จะขาวกว่า รุ่นสองนี่ออกเหลือง รุ่นสองนี่จะอ่าบรรจุกุแทบจะไม่ทันนะครับเพราะว่ามีตำราว่า เอาพระวัดระฆังมาบรรจุร่วมด้วย ดูนะครับดูขยายครับ เห็นไหมสภาพเนื้อเนี่ยจะถ้าดูคลิปแรกเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่การยุบย่นเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยกว่านิดเดียวแล้วก็มวลสารนี่เขาจะเยอะกว่า องค์นี้จะแก่เนื้อ อ่ามวลสารครับจะมีเม็ดส้มกอค่อนข้างเยอะแล้วก็ มีหยก มีหยกอยู่หลายชิ้นเลยเนี่ยดีกว่าครับ อ่าเนี่ยเนื้อวัดเกตนี่เป็นเนื้อแก่เนื้อปูนครับดูนะครับ คราบการแตกนะฮะ นะครับเนื้อเนื้อยุบนะครับการแตกเนี่ยแล้วเนื้อแตกเนี่ยคือเป็นเนื้อเกล็ดใหม่ สภาพเนื้อพระนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวดูพันเท่าเราจะอ่าเห็นความยุบย่นของเนื้อได้ชัดเจนกว่า นี่ครับ ดูเดี๋ยวดูไปดูด้านหลังกันนี่ด้านหลังนะครับ เนี่ยมวลสารนี่ค่อนข้างเยอะและหน้าหลังเนี่ยเขาต้องมาโทนเดียวกันครับเห็นไหมว่าหน้ายุบหลังก็ต้องยุบนะครับเห็นไหม มวลสารนี่เยอะมากครับองค์นี้ อ่าเป็นเม็ดซุ้มกอเยอะเม็ดจกเยอะนะครับ เนื้อออกเหลืองนะครับออกเนื้อเนื้อเทียนอ่อนๆนะครับ อ่านี่ครับทำไมครับวัดเกตถึง เห็นคราบกุน้อยครับเนื่องจากวัดเกตเนี่ย แตกกุเร็วครับ สร้างไม่กี่ปีกุก็แตกแล้ว ครับ ไม่เหมือน อ่าวัดระฆังหรือบางพรมนี่ คือแตกกุร้อยปีวัดเกตนี่ไม่ถึงครับ ประมาณสามสิบสี่สิบปีนี่ ดูครับนี่คือลักษณะการ อ่าถ่าย ด้วย ภาพอัลตราซาวด์ครับ ภาพเอ็กซเรย์ครับเห็นไหม การแตกเนื้อพระนี่จะเห็นง่ายกว่า แล้วก็เห็นมวลสารนี่เยอะกว่าเห็นง่ายกว่าชัดเจนกว่าครับ เห็นไหมการแตกยุบย่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะเด่นเลยถ้าถ้าเราดูแบบเนี้ยจะเห็นง่ายๆเลย อันนี้เป็นรุ่นสอง สองสี่ศูนย์แปด สองสี่ศูนย์แปด นี่ก็ ถ้าตามตำราก็ หลวงวิจารณ์ก็ เริ่มมาทำพระสมเด็จแล้วครับเพราะหลวงวิจารณ์เนี่ย เขาบันทึกไว้ว่าเริ่มทำพระสมเด็จเมื่อปีสองสี่ศูนย์แปดยุคนั้นน่ะจะเป็นยุคที่น่าจะมีมวลสารให้เยอะกว่ายุคต้นๆนะครับจะเริ่มมีมวลสารอื่นมามาผสมเพิ่มนะครับ วัดเกตก็เหมือนกันครับ จะมีมวลสารเพิ่มครับ ดูนะฮะดูเนื้อพระเห็นไหมครับว่า คราบแล้วก็มวลสารต่างๆนี้เขาข้ามจะเยอะเลย เห็นไหมครับ สีเขียวนี่ซุ้มกองครับสีแดงนี่เป็นเนื้อหยก ถ้าดูภาพเนี่ยภาพมันจะอ่าแสดงมวลสารให้เราเห็นค่อนข้างจะแตกต่างกัน แต่ว่ามวลสารนั้นก็จะชัดขึ้นมาครับเนี่ยเนี่ย ซุ้มกอนี่เขาจะเยอะเนี่ยเม็ดหยกเขาก็จะเยอะ นะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อพระเนี่ยจะมีรอยพุนนะครับ อ่าเนื้อเนื้อเนี่ยจะมีรอยรู พระสมเด็จต้องมีรูนะครับ แต่ว่าเกศเนี่ยจะ อ่ามีน้อยเพราะว่า วัดเกศเนี่ย แทบจะไม่เป็นส่วนผสมส่วนผสานเอ่อส่วนผสมที่เป็น มวลสารย่อยสลายเท่าไหร่จะเป็นพระที่เน้นเน้นปลูกซะส่วนใหญ่นี่ ขยายพันเท่านะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมว่าเนี่ยเนื้อของ อ่าซุ้มกอครับชัดๆเลยว่าเป็นพระในซุ้มกอ ครับซึ่งซุ้มกอเนี่ยจะเป็นของสมเด็จนะครับถ้าเป็นพวก วังหน้าเนี่ยจะใช้ อิฐกำแพงครับจะไม่เหมือนกัน ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นหยกนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ย ผมจะเอาภาพขยายของเนื้อหยกให้ดูครับ เนื้อหยกเนี่ยจะเป็น ใสนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ อ่าไม่ใช่เนื้อที่ ทำด้วยพลาสติกครับเป็นเนื้อหยกที่ทำจากหยกจริงๆแล้วรอยเขาจะมีรอยขรุขรุขรุขระขรุขระนะครับคล้ายคล้ายเกล็ดหินนะครับเนี่ยท้ายคลิปนี้นะครับเราเอา ขยายดูเม็ดหยกให้ดูเม็ดหยกอ่าที่ด้านข้างเนี่ยไม่ได้ใหญ่ครับ จะมีอยู่เม็ดหนึ่ง นะฮะเนี่ยเนี่ยเม็ดเนี้ยครับ ผมจะขยายไว้ให้ดู ท้ายคลิปครับเห็นไหมการยุบตัวของพระเนี่ยค่อนข้างเนี่ยเด่นและชัดเจนมาก แต่สีพระเนี่ยทำไมสีเขาถึงเหลืองกว่าอ่ายุคแรกนะครับเนื่องจากยุคหลังเนี่ย เริ่มจะใช้ปูน เปลือกหอย อีกแบบหนึ่งนะครับน่าจะเป็นปูนที่นำเข้าจากจีน นะครับเพราะว่าถ้า ที่แรกเนี่ยปูนหอยแครงเนี่ยเนื้อเขาจะขาวแต่ถ้าเป็นปูนของจีนเนี่ยเนื้อออกจะเหลืองมากกว่า เพราะ ยุคเนี้ยเขาสร้างแค่สองปีแปดหมื่นสี่พันองค์สร้างสองปีครับสร้างแทบจะไม่ทันนะครับถ้าจะใช้ปูนหอยแครงแบบแรกๆเนี่ย คือ น่าจะไม่ทันครับ นี่เห็นไหมมวลสาร แล้วการยุบย่นนี่เขาชัดเจนครับเห็นไหม เนื้อซุ้มกอเนี่ยดูง่ายครับเนื้อซุ้มกอ เพราะเนื้อเนี่ยเขาจะ แดงแล้วจะมีเม็ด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 ครับถ้าเป็นพวก กำแพงเนี่ยจะไม่มีอย่างอื่นมาผสมนะทำให้ซุ้มกอเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีอย่างอื่นมาผสมในเนื้อพระ นะครับก็หรืออาจะมีพวก แร่เม็ดมะขามมาอยู่ในเนื้อพระ เนี่ยในการยุบยุบตัวนะครับเห็นไหมครับ ยุบตัวด้านหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับ เห็นไหมมวลมวลสารนี่ค่อนข้างชัดเจนเลย อ่า รุ่นแรกกับรุ่นสองนี่ห่างกันสี่ปีนะครับการยุบย่นเนี่ยถึงบอกว่า มันต่างกันนิดเดียว แต่ ต่างแล้วก็สีพระเนี่ยต่างกันหน่อยครับเพราะว่ายุคแรกเนี่ยเนื้อขาวขาวอมเหลืองแต่ยุคสองนี่เหลืองครับไม่มีไม่มีอมขาวเหลืองเลย นั้นเวลาดูพระวัดเกตเนี่ยดูง่ายครับ แล้วก็ เราจะมีของสร้างเขื่อนครับจะให้ดูว่า เขี้ยวครับถ้าสร้างเขื่อนเขี้ยวเขาสั้นกว่า สั้นกว่าวัดเกตยุคแรกยุคสองครับ นี่ข้างนะเห็นไหมข้าง วัดเกตนี่เป็นใหญ่เนื้อปูนะเห็นไหมว่าคาบคาบเนื้อปูเรานะครับ วัดเกตเนี่ยเป็นพระที่ไม่ค่อยได้ตัดขอบนะครับสังเกตให้ดีเห็นว่าเขาจะไม่มีขอบตรงเลยเขาจะมีแบบผลขอบ นะครับเห็นไหมเนื้อพระ ขอบพระยังไงขอบพระก็ต้องย่นนะครับ เนื้อพระเนี่ยหน้าหลังข้างเนี่ยยังไงก็ต้องเหมือนกันครับยืนยันว่า มันต้องมาทางโซนเดียวกันทั้งนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง อ่านี่ครับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับเห็นไหม ว่าวัดเกตเนี่ยเขาจะไม่เป็นไม่ได้ตัดขอบแบบ บังพรมหรือวัดระฆัง เขาต่างกันเลย ขอบพระเขาจะต่างกัน นะครับ เขาจะออกอ่ามนนะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อพระเขาจะเห็นไหม การยุบย่นเขาจะชัดเจนครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับดูขยายภาพเม็ดนี้ครับ ขอบคุณนะครับ